สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทั้งหลายสำหรับวันแม่มีหลายท่านทักเข้ามาหาแม่หมอว่า แม่หมอคะอยากทำบุญให้แม่แต่แม่ไม่อยู่แล้วทำบุญแบบไหนทำอย่างไรถึงจะรู้สึกว่าเราให้ท่านได้เต็มที่ เท่าที่ลูกคนนี้จะทำได้ไปดูกันนะคะ ว่าเราทำปฏิบัติกันเช่นไรอย่างไรบ้าง อย่างแรกนะคะ อยากให้ทุกท่านสวดมนต์บทอิติปิโส 9 จบ ตามด้วยบทยอดพระกันไตรปิฎก1จบนะคะ หลังจากนั้น ร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาที่ท่านไหวสร้างพระสร้าง ศาสนสถานหรือสร้างเทพนะคะ หลังจากนั้นเมื่อทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วให้ท่านทั้งหลายกรวดน้ำนะคะ และอธิษฐานว่าลูกขอขมากรรมแก่พ่อแม่ทุกชาติภพลูกขอกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมและขออาโหสิกรรมทุกการกระทำที่ไม่ดีต่อพ่อแม่ ทั้งที่ลูกรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีที่จำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีบัดนี้ลูกสำนึกแล้ว ลูกขอให้ท่านทั้งหลายอโหสิกรรมให้ลูกด้วยความรักความเมตตา และลูกก็อโหสิกรรมทุกการกระทำที่รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี ที่จำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีที่ ท่านทั้งหลายปฏิบัติแก่ลูกด้วยเช่นกัน ลูกอโหสิกรรมให้เช่นกัน บัดนี้ลูกขอปลดปล่อยบันธนาการที่ไม่ดีต่างๆ แก่ท่านทั้งหลายให้คงเหลือแต่ความรักความเมตตา สิ่งที่พ่อแม่ให้ลูกมานี้ ขอให้เหลือแต่ความดีความหวังดี เมตตา มีสิ่งดีๆให้กันณกาลบัดนี้เถิด ท่านได้รับอย่างแน่นอนค่ะ ลองปลดล็อกดูนะคะ และชีวิตท่านก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ ส่วนท่านใดที่ยังมีพ่อแม่อยู่ อย่างที่ทราบกันว่าพรของพ่อแม่นั้นประเสริฐยิ่งนักนะคะ ก็ปฏิบัติตามเซนส์ตามความรู้สึกของแต่ละท่านเลย ทดแทนบุญคุณท่าน เช่นไร เราสามารถปฏิบัติได้ทุกวันนะคะ ไม่เฉพาะวันแม่เท่านั้น หลังจากนั้นเราก็สามารถขอพรได้ เช่นกันในกรณีที่เรารู้สึกว่าชีวิตเราติดขัดนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านทั้งหลาย ไม่ว่าท่านที่ยังมีแม่อยู่ข้างกายและที่ยังไม่มีแม่แล้วนะคะ ก็ ท่านหนึ่งท่านใดที่ประสงค์จะดูดวงกับแม่หมอส่วนตัวก็สามารถทักแม่หมอได้ทุกเมื่อนะคะ แม่หมอจะช่วยปลดล็อกทุกปัญหาในชีวิตคุณค่ะ สวัสดีค่ะ